คุณผู้ชมครับจะค้าจะขายออนไลน์เนี่ย YouTube ที่คุณชมความบันเทิงอยู่ทุกวันเนี่ยก็สามารถที่จะทำการค้าให้คุณได้นะครับ จริงๆไม่ได้มีข้อกำหนดนะว่าเราจะทำคอนเทนต์ที่จะพูดขายสินค้ามากน้อยขนาดไหน เพราะยังไง YouTube โดย Google เนี่ยเขาก็มีรายได้จากการเอาโฆษณามาขวางวิดีโอของเราอยู่ดี เพียงแต่ทุกวันนี้นะครับถ้าไม่ได้พูดถึงการวางแผน ad โฆษณาไปวางขวางคนอื่นเขาบ้าง เราน่าจะมีเกณฑ์การพิจารณาการทำคอนเทนต์เพื่อส่งเสริมแบรนด์หรือภาพลักษณ์สินค้าได้อย่างดีด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการสร้างเนื้อหาให้โดนใจบน YouTube ขึ้นมา สรุปเป็น 4 ข้อ แต่อยากจะเล่าก่อนที่จะร่ายยาวว่า 4 ข้อมีอะไรเนี่ยอยากให้คุณหาจุดยืนของตัวเองด้วยในการที่จะนำเสนอ เพราะว่าการเปิด Channel ใครๆมี Gmail ก็เปิดได้อยู่แล้วไม่ได้ยากอะไรเลย แต่ทำยังไงให้มันมีภาพลักษณ์มีการจดจำที่ดี ฉะนั้นคุณต้องมีจุดยืนว่า แบรนด์หรือคอนเทนต์ที่คุณจะสร้างสรรค์ให้กับสังคมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วมันมีคุณค่าขนาดไหนที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมาย เกิดผลกับเขา ฉะนั้นนะครับคอนเทนต์ประมาณ 4 ประเภทนะ4ประเภทนะฮะ3ประเภทหลักอีก 1 ประเภทรอง เป็นแบบไหนบน YouTube ที่เราควรทำข้อที่ 1 นะครับคอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจ โอ้โห อันนี้ทำกันเยอะนะครับ สวัสดีครับ ผมชอนบุรณหิรันนะครับ ผมอยากจะมาสร้างกำลังใจให้กับทุกคน เอาเป็นว่าคนที่ทำได้ดีโดดเด่นนะก็มีอยู่จำนวนไม่มาก แต่เป็นว่ามันยังมีที่ว่างพอสำหรับคนที่ ได้รับแรงบันดาลใจจากคนอื่นมา แล้วอยากจะถ่ายทอดต่อ หรือคุณอาจจะยิ่งใหญ่พอที่จะถ่ายทอดได้ อันนี้จะเป็นกำไรกับสังคมมากๆนะครับ มุมมองของคอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจนี้นะครับ คนไทยชอบดูเยอะ เพราะว่าดูแล้วอยากจะปฏิบัติตาม ดูแล้วอยากจะแชร์นะครับ บ้างก็ดูแล้วแชร์ไว้เฉยๆ แล้วก็ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นหัวข้อสำหรับการพัฒนาตนเอง ซึ่งก็เป็นหัวข้อหลักๆ ในร้านหนังสือ เวลาเขาจัดอันดับหนังสือขายดี ตรงนี้ใน YouTube แทบไม่ต่างกันนะครับ อันดับที่ 2 ครับคอนเทนต์ให้ความรู้ จะดูตัวอย่างแบไต๋ไฮเทคก็ได้นะ แบไต๋ก็ให้ความรู้เรื่องของ IT และวิทยาการความก้าวหน้า แต่ยังมีความรู้อีกหลายประเภทมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกกำลังกายนะครับ การกินอาหาร หรือแม้กระทั่งความเป็นอยู่ต่างๆ คอนเทนต์ประเภท how to หรือการให้ความรู้นี้นะครับ ถือว่าเป็นเคล็ดลับวิธีการทำให้ผู้ชมเนี่ยติดตามได้โดยง่าย และดู 1 คลิปแล้วมักจะอยากดูคลิป 2 3 4 ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินค้าเลยนะครับ คุณสามารถจะทำแบบนี้เพื่อจะดึงดูดให้คนเข้ามาก่อน แล้วคุณใช้วิธีการสอดแทรกเอา เล่าต่อว่าสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถจะตึ๊ดๆอันนี้สู่สื่อสารมวลชนทั่วไปอยู่แล้ว จัดรายการวิทยุก็ตาม จัดรายการโทรทัศน์ประเภท talk ก็ตาม ให้คนได้รับสาระอย่างเต็มที่ แล้วค่อยสอดแทรกเรื่องของสินค้าเข้าไป ส่วนอันที่ 3 ครับคอนเทนต์ให้ความบันเทิง โอ้โห อันนี้เอาให้เต็มจัดให้หนัก เอาแบบตั๊กบริบูรณ์แฟมิลี่เลย เอาให้ฮาคอนเทนต์แบบความบันเทิงนี้ทำยากนิดหนึ่งเพราะว่าต้องใช้ทักษะแล้วก็พรสวรรค์ส่วนตัว แต่พรสวรรค์ไม่ได้มีแค่ สิ่งที่ต้องทำได้เอง พรแสวงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสามารถจะขวนขวายจากการดูมากเห็นมาก คุณก็จะทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะบุคลิกเฉพาะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ผมดีใจด้วย แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องเครียดไป เพราะว่าประเภทที่ 4 เนี่ย YouTube ที่สร้างขึ้นเนี่ยนะคุณไม่จำเป็นต้องเลือก 3 อย่างนี้ก็ได้ 3 อย่างนี้คือแรงบันดาลใจ ความรู้บันเทิง มันยังมีรูปแบบอื่นๆ อีกที่ยังถูก explore ได้อีกมากมายนะครับ เพียงแต่ทุกสิ่งอย่างขอให้ทำให้ได้เรื่องหนึ่งคือ อยู่บนพื้นฐานความสนุก ความสนุกเท่านั้นที่จะประคองผู้ชมจากวินาทีแรก จนไปถึงนาทีที่จบวิดีโอได้ วิดีโอจะสั้นจะยาวไม่ใช่สูตรครับ แต่สูตรคือคุณต้องสร้างความสนุกให้เกิดขึ้นอย่างตลอดและต่อเนื่อง สังเกตหนังฮอลลีวูดนะ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้ 3 ชั่วโมง อเวนเจอร์อย่างนี้ 3 ชั่วโมงกว่าอย่างนี้ ถามว่าทำไมคนดู เพราะว่ามันสนุกจริง ๆ และมันสนุกตลอด ฉะนั้นเนี่ยการจะวางวิดีโอไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการความรู้ต้องดูสนุกครับ นี่คือพื้นฐานนะครับของการสร้างกลุ่มเป้าหมายให้กว้างขึ้นบน YouTube Channel สร้างคอนเทนต์หรือเนื้อหาออนไลน์ให้มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อสังคม คุณค่านั้นจะกลับหาแบรนด์ของคุณเองครับ จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ ผมจะให้ข้อมูลที่ ลึกขึ้นเรื่อยๆ กับข้อมูลที่จะเป็นขั้นกว่าหรือขั้นสูงนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะก้มอ่านเยอะหน่อย เพราะว่ารายละเอียดนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดที่สำคัญสำหรับการทำ YouTube Channel นะครับ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อน โดยปกติเนี่ย YouTube เนี่ยมันอัปโหลดวิดีโอง่ายมาก จะด้วยคอมพิวเตอร์เดิมมันทำได้อยู่แล้ว มือถือทุกวันนี้ก็มีแอปหลายตัว YouTube ปกติก็อัปโหลดได้ YouTube Studio ก็สามารถจะดูเบื้องหลังได้ ปกติเวลา Search เนี่ยใช้คำว่า YT Studio นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปดู Insight ดูข้อมูลเชิงลึกสถิติต่างๆ ซึ่ง Google เองไม่เคยหวงเลยนะครับ Google เนี่ยตั้งใจจะให้พวกเราเนี่ยได้ข้อมูลมากที่สุด เพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงโฆษณากับเขานั่นแหละ แต่วันนี้นะครับเรารู้ว่าทำ YouTube ยังไงให้น่าสนใจไปแล้วจากตอนก่อน วันนี้เราจะให้รู้ในเชิงขั้นลึกขึ้นนะครับหรือขั้นกว่า เอาอันแรกเลยนะครับ การทำให้เรารู้ได้ว่าคนมาดูวิดีโอเราเนี่ยเยอะเท่าไหร่ ปกติดูวิวเนี่ยก็จบแล้ว แต่หน้าหลักของ Channel เนี่ยในคำว่า about นะครับหรือเกี่ยวกับเนี่ยนะครับ ด้านขวาจะมีหัวข้อ stat อยู่ก็คือปรากฏยอดวิวรวมทั้งหมดของทุกคลิปทุก Channel เมื่อเรา search ชื่อ Channel เราก็จะเห็นจำนวนผู้ติดตาม เห็นจำนวนวิดีโอที่อัปโหลดทั้งหมด และนำมาหารกับยอดวิวรวม ก็จะได้ยอดวิวเฉลี่ยของ Channel ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพประกอบไปด้วย เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ demographic จะมีกราฟเส้นมีอะไรบ้างนะครับ ยังไม่ได้งงอะไรนักอ่านง่ายนะครับ ขอแค่พยายามอ่านมานิดหนึ่ง YouTube Insight อันนี้เป็นการรู้สถิติหลังบ้านนะครับ เพื่อให้คุณไปปรับคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้มันปังหรือให้มันดีขึ้นได้ เมื่อเราใช้ตัวแอปที่ชื่อว่า YouTube Creator Studio นะครับ หรือจะเข้าจากเว็บเนี่ย youtube.com/analytics นะเติม s ให้มันด้วย analytics นี่แปลว่าวิเคราะห์ ฉะนั้นเนี่ยสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นกับ Channel ของเราจะเห็นอย่างละเอียดมากเลย สามารถจะดูย้อนหลังได้ทุกช่วงเวลาตั้งแต่ก่อตั้ง Channel มาจนถึงวันนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยด้วยรูปแบบวิธีการใช้งานดูแหล่งที่มาของผู้ชมที่เรียกว่า traffic source จะช่วยเรารู้ว่าผู้ชมส่วนใหญ่ของ Channel เราเนี่ยมาจากไหนบอกประเทศเลยภูมิภาคมาเลย ดูผ่านอุปกรณ์อะไรมากที่สุดว้าและอีกวิธีช่วยให้การตัดสินใจการปรับคอนเทนต์เหมาะสมกับผู้ชมของเรา ของผม Channel แบไตผมก็จะดูว่าเอ๊ะมาจากโซนไหนของประเทศ หรือมีประเทศอื่นประเทศอะไรบ้าง ตอนนี้เราจะขยายธุรกิจได้แล้ว เพราะว่าคนดู IT ขยายไปที่เวียงจันทร์หลวงพระบาง สุวรรณเขต ลาวครับ โอ้โห ผมเตรียมไปแล้วตอนนี้ เพราะว่าข้อมูลจากตรงนี้นี่แหละนะครับ อันที่ 3 ครับ YouTube Studio Beta อันนี้จะดูสถิติง่ายขึ้นด้วยกราฟภาพรวม บางคนอาจจะเวียนหัวนะครับ ถ้าจะใช้ YouTube Creator Studio ตัวเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเห็นภาพประกอบคุณอาจจะงง มันยุบยับไปหมดเลย ตอนนี้ YouTube กำลังทดสอบตัวใหม่ที่ว่า YouTube Studio YT Studio เนี่ยดูสถิติที่จะเข้ามาแทนเวอร์ชันคลาสสิกได้ ซึ่งหน้าตาเป็น Google ที่ดูปรับใหม่ทันสมัยขึ้น ตามหลักเขาเรียกว่า Material Design แถมฟีเจอร์ต่างๆ ก็ครบไม่แพ้กัน ส่วนอันที่ 4 ครับ Custom URL คุณสามารถจะสร้างลิงก์ Channel ของตัวเองได้ ให้คุณไปที่ YouTube แล้วก็เลือก YouTube Account Setting ตรงชื่อ Channel จะมีคำว่า Advanced ที่แปลว่าขั้นกว่า เหมือนที่เราจะสอนตอนนี้ มีคุณสมบัติครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Claim it here เข้าไปตั้งลิงก์ได้เลยนะครับ Channel คุณจะต้องมีคุณสมบัติตั้งแต่คนติดตามมี100คนขึ้นไป อันนี้คุณอยากจะเซตได้นะ ไม่ใช่เปิดใหม่แล้วทำเลยนะ Channel มีอายุมากกว่า 30 วันYouTube อยากมั่นใจว่าคุณจะจริงจังกับมันหรือเปล่า ถึงจะเปิดฟังก์ชันนี้ให้ แล้วก็มี Channel Icon มี Channel Art คือใส่รูปโปรไฟล์รูปปกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ตามภาพเลย ส่วนอันที่ 5 นะครับ ผมอยากให้คุณใช้เพลงฟรีที่ไม่ติดลิขสิทธิ์จาก YouTube Audio Library สิ่งนี้สำคัญนะครับ แทบจะเป็นจรรยาบรรณของผู้ผลิตคอนเทนต์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ปกติเนี่ยเราอาจจะมีเพลงที่ชอบเป็นเพลงวัยรุ่นทั่วไป เพลงตลาดทั่วไป แต่เอาจริงๆมีเจ้าของลิขสิทธิ์หมด ทุกเพลงในโลกนี้มีเจ้าของลิขสิทธิ์เพียงแต่ว่าเขาจะคิดเงินคุณหรือไม่ ปัจจุบันลิขสิทธิ์ฟรีจาก YouTube รวบรวมไว้ใน youtube.com/audiolibrary/music ดาวน์โหลดไปทำคลิปฟรีๆได้เลยครับ หาเพลงง่ายมากๆ เพราะเขาซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้วเอาไว้แจกคุณ อารมณ์เพลงเครื่องดนตรี กติกาง่ายๆมี 2 ข้อ 1 คลิปที่มีเพลงเหล่านี้ต้องอัปโหลดเข้าไปใน YouTube เท่านั้น เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะบน YouTube ไม่ใช่เอาไปใส่ Facebook นะครับ อันที่ 2 ถ้าคุณทำตามข้อตกลง บางเพลงคุณต้องใส่เครดิตให้เขาด้วยนะฉะนั้นอ่านให้ดีนะครับ ส่วนเพลงที่คุณต้องการจะใช้ได้เลย ไม่ต้องการจะขึ้นเครดิตนี่นะครับ อันนี้สามารถค้นด้วยฟิลเตอร์ชื่อว่า attribution โอ้โห นี่ศัพท์สูงเลยแต่เอาเป็นว่า attribution ก็จะช่วยหาเพลงในลักษณะนี้แหมนี้การใช้ YouTube ขั้นสูง มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรื่องการแปลงคลิป จากวิดีโอเป็น GIF คุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมภาพ GIF อะแอนิเมชันแบบ ลูปสั้นๆอย่างเงี้ยยกแก้ว หรือบางทีก็ เอ๊ะทำไมผมต้องทำตัวอย่างขนาดนี้ทำไมไม่เอากราฟิกมาเปิดเองเลยล่ะ เอาเป็นว่า GIF Animation เนี่ยอยู่คู่วงการอินเทอร์เน็ตมาอย่างยาวนานนะยั้งยืนยงมาตั้งแต่ยุคแรก การจะแปลงวิดีโอเป็น GIF ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ คุณสามารถใช้เครื่องมือบน YouTube นี่แหละ แค่เติมคำว่า GIF หน้า YouTube ในช่อง URL นะครับ มันจะพาเราไปเว็บไซต์แปลงไฟล์ออนไลน์ให้กับวิดีโอตามลิงก์นั้นๆทันที อันนี้เป็นวิธีการที่ YouTube สร้างเครื่องมือนี้มาอย่างง่าย ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เว็บชื่อว่า Giphy G I P H Y Giphy ไม่ใช่ Tiffy นะครับ อันนั้นยาแก้ไข้ เอาเป็นว่าให้คุณไปที่อัปโหลด ใน Giphy แล้วก็ Copy YouTube Video URL ก็คือชื่อที่อยู่ของ YouTube ลิงก์นั้นเนี่ยไปวางบน Giphy แค่นี้ก็สามารถทำ GIF ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปต่อกันที่ข้อที่ 7 ครับ ก็คือเรื่องการตัดต่อวิดีโอโดยการใส่ฟิลเตอร์ ปัจจุบันนี้คุณสามารถทำได้เลยบนบริการที่ชื่อว่า YouTube Enchantment โอ้โห Enchant นี่คือขั้นกว่าทำให้มันเลอเลิศขึ้นมา ฉะนั้นให้คุณไปที่ Video Manager นะครับ ในหน้าของ YouTube และให้ไปเลือก Edit ที่แปลว่าตัดต่อนี่แหละ เลือก Enchantments หลังจาก Edit แล้ว Quick Fix นะฮะ Quick Fix โอ้ออกเสียงยากนิดนึง เป็นการปรับแต่งวิดีโอเบื้องต้นอย่างเร็ว เพิ่มแสง ความชัด เพิ่มลดความเร็วได้ หมุนได้ ตัดต่อได้ครบเลย แถมมี Stabilizer ที่จะช่วยลดความสั่นของภาพวิดีโอ อยากจะตบโต๊ะดังๆ ถ่ายสั่นมา YouTube มันยังแก้ให้ลดความสั่นได้อะมันฉลาดมากทีเดียว ส่วนฟิลเตอร์การปรับโทนสีทั้งคลิปให้สวยทันใจ และเบลอก็จะสามารถสร้างกรอบศีลธรรมให้กับภาพบางส่วนที่คุณไม่ต้องการจะเปิดเผยใบหน้าของผู้ที่ถ่ายมาโดยไม่ได้ขอเขา อย่าไปเผยหน้าเขานะครับ อันนี้มีสิทธิส่วนบุคคลเป็นกฎหมายคุ้มครองเขาอยู่นะครับ คุณไปเบลอหน้าเขาน่าจะดีกว่า ส่วนข้อ 8 นะครับ เรื่องของ schedule post อันนี้เป็นการตั้งเวลาการปล่อยวิดีโอ อันนี้หลายคนไม่รู้อัปโหลดกันข้ามคืนใช่ไหมบางช่วงอัปโหลดอยู่ก็ เสร็จดึกอะปล่อยไปตี 3ปรากฏ จิ้งหรีดหิ่งห้อยดังเลยงีบงีบงีบมันวังเวงแล้วเวลานั้น คุณอัปโหลดไว้แล้วตั้งที่ privacy setting นะครับ ก็จะมีให้เลือก public unlist และก็ private และรวมไปถึง publish time ที่แปลไทยว่าเวลาการนำเสนอนะครับ การเผยแพร่ใช้คำนี้แล้วกัน สามารถจะตั้งเวลาปล่อยคลิปได้ แล้วก็อัปโหลดวันนี้ ค่อยไปดูอีกทีปีหน้า โอ้ยพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ตั้งเวลาได้เลยนะครับ อยากปล่อย 10 โมง อยากปล่อยเที่ยง อยากปล่อยบ่าย2แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดเลยทีเดียว แล้วก็ข้อที่ 9 ครับ สร้างปุ่ม call to action บนวิดีโอจำได้ใช่ไหมผมพูดไปแล้วคำว่า call to action แปลไทยก็คือการเรียกให้เกิดการกระทำคุณผู้ชมครับ การดูวิดีโอที่ดีเนี่ยมันจะปลุกเร้าทำให้ อยากออกไปซื้อ จะให้เขาออกจากบ้านทำไมนะครับ ในเมื่อยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ คุณทำลิงก์เสริมไว้เลยดีกว่า คุณสามารถจะคุยเพิ่มกับคุณผู้ชมได้โดยบอกให้เขาไปคลิกที่ URL ที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากในวิดีโอนี้ ด้วยฟีเจอร์ที่เขียนว่า annotation annotation นะครับ แปลกดีเหมือนกันนะ เป็นคำสั่ง call to action แต่ปุ่มจริงๆ เขียน annotation สะกดให้ถูกตามนี้ มันก็จะลิงก์ไปได้นะครับ ผมเคยทำวิดีโอขายกระทะอยู่ ผมชี้ข้างล่าง คุณผู้ชม กดปุ่มข้างล่างนี้เลย เดี๋ยวจะมีคนโทรกลับไปหาคุณเลย โอ้โห คนชอบมาก วิดีโอวิ่งไป 4 ล้านกว่าวิวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะ แล้วก็เจ๋งกว่า annotation มันจะมี YouTube Card อันนี้เป็นการวางปุ่มบนตัวอักษร I I ที่อยู่มุมขวาบนของวิดีโอคุณเห็นอยู่นะ I ตัวเนี้ยไม่ได้ <coughs> ไม่ใช่นะ กดปุ๊บมันจะมีข้อมูลเพิ่ม คุณไปใส่รายละเอียดใส่อะไรเพิ่มได้ น่าเสียดายนิดเดียวจากผลสำรวจ คนไทยกด I บนมุมขวาบนวิดีโอน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นฝรั่งฉะนั้นนี้คุณลองตัดสินใจดูว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายครับ ข้อ 10 end screen card อันนี้ชอบมาก พอวิดีโอจบปั๊บ คุณเอาวิดีโอที่คุณอยากจะให้เขาดูต่อเนี่ยไปลิงก์ไว้เลยมากสุด 4 ตัว 1 2 3 4 วางแบบนี้ จะวางแค่ตัวเดียว หรือจะวาง 2 ตัว หรือจะวาง 4 ตัวเลยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้คนไปลิงก์วิดีโอต่อแทนที่จะต้องไปอ้างอิงจากระบบ Relate วิดีโอซึ่งวิดีโอที่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวกับเนี่ย YouTube อาจจะไม่ได้ดึงวิดีโอของคุณมาก็ได้ ไปดึง channel คู่แข่งมาใส่ก็ได้ เพราะมันมีkeyword เดียวกัน เข้าใจตรงกันนะ